ำตัวเองนิดนึงครับ เรียนอยู่ชั้นไหนโรงเรียนอะไรครับ
เรียนอยู่เซนต์คาเบรียลครับส่วนชั้น
ทำไมอ่ะ
ไม่ ค่อยอยากบอกไม่ได้อายเลยนะคะคือ มันแบบมันแค่ชั้นไม่ได้มีอะไรอายแต่ กลัวพูดแล้วมีคนเถียง
<laughs> ไม่มีพูดมาเลย
ตอน
<laughs>
นี่กดดันมากเลยเนี่ย
โมไม่เป็นไรค่ะโมให้โมเป็นคนดูดีกว่าเออ
ไม่เป็นไรโมคอยชูแล้วกันโม
เออ จะขึ้นมหนึ่งแล้วเป้า
ครับนี่จะขึ้นม .1 ครับ
อ๋อ
เดือนนี้อยู่นี่ป
อ๋อ
.6 อยู่ฮะ เดี๋ยวเปิดเทอมนี้ก็ขึ้นม .1 ค่ะ
นะคะสำหรับน้องจัมน้องจัมเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือมากเลยทำไมตอนแรกชอบอ่านหนังสือครับ
ตอนแรก <coughs> ส่วนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าครั้งหนังสือครั้งแรกสุดที่ผมอ่านนี่ตอนไหนผมจำว่า ครั้งแรกๆเนี่ยแม่เขาจะซื้อเป็นแบบหนังสือลอยน้ำค่ะคือมันจะเป็น
อืม
คล้ายๆเหมือนกับลูก
หนังสือลอยน้ำหมายถึงเวลาเราเล่นน้ำมันก็
ค่ะ มันค่ะมันเป็นเหมือนกับหนังสือแต่ว่ามันเป็นยางแล้วก็ใช้เป่าลมเอา
อ่า มันเป็นยางๆอ่า อ่า
จำไม่ได้แล้วตอนไหนเก่ามากส่วนแล้วปัจจุบันมันนี่ไม่รู้ไปอยู่ในซอกหลืบหลุมดำไหนแล้วมันไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋อ <laughs> โอเคไม่เป็นไร แต่ทราบว่าคุณแม่ชอบอ่านหนังสือให้จำฟังใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แม่เขา <coughs> ชอบอ่านหนังสือครับให้ผมฟังแล้วผมก็ชอบให้แม่อ่านมากกว่าด้วยถึงแม้จะตอนนี้ก็ตามเพราะแบบก็มีหลายเล่มอยู่ค่ะที่ผมอ่านแล้วบางจุดผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแต่แม่เขารู้ตัวผมเองนะคะเขาก็จะรู้เองเลยว่าตรงไหนผมไม่เข้าใจเขาก็อธิบายให้เสร็จสรรพเลย
อืมแต่ตอนนี้อ่านได้เองแล้วใช่ไหม ครับน้องจำชอบอ่านหนังสือแนวไหนครับ
ที่อ่านก็จะมีหนังสือแนววิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็การ์ตูนแสง
อืม อ๋อไหนยกตัวอย่างเล่มที่ชอบชอบสักเล่มสิ อ๋อไม่ต้องมีตัวอย่างด้วยใช่ไหม
แม่ชี้แม่ชี้
แม่จี ทำไมถึงชอบอ่านพวกคอมพิวเตอร์ดูมันเข้าใจยากออก
เข้าใจยากตรงไหนครับ
เออก็ <laughs> พี่เข้าใจยากเองใช่ไหม <laughs> เออทำไมจำถึงชอบอ่านแนวนี้อะครับอ่ะเราชอบคอมพิวเตอร์หรือยังไง
ครับก็ชอบคอมพิวเตอร์ไอทีอะไรพวกนี้หมดอะครับ
อืม
ชอบเล่นเครื่องยนต์กลไกทำของพังมาเยอะแหละ
อืม แล้วปกติเนี่ยก็คือว่าเวลาไปซื้อหนังสือกับคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับคือจำเป็นคนเลือกเองเลยไหม
ส่วนใหญ่ผมก็เป็นคนเลือกเองฮะแต่บางครั้งถ้าเกิดแม่เขา ไปเองเขาก็จะเลือกแนวที่ผมแบบน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ
อื มนะคะให้จำอธิบายนิดนึงว่าพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ทำไมเราต้องอ่านหนังสือด้วยอะจำอ่านหนังสือแล้วมันได้อะไรจากหนังสืออะครับ
ที่ได้จากหนังสือนะคะก็ มี มากอะนะคะมันก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าเป็นหนังสืออะไร หนังสือส่วนใหญ่มันจะให้ข้อคิดมาแม้จะเล็กๆน้อยๆแต่ก็หลายอย่างอยู่
อืม อย่ายกตัวอย่างเช่นหนังสือพี่บัณฑิตก็ได้อะเพราะเรารู้จักกันหนังสือพี่บัณฑิตใช่ไหมเออ
หนังสือที่บัณฑิตจะเป็น ข้อคิดแต่ มัน เรียกว่าจะกว้างก็พอได้ฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับแนว ทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตประมาณนี้นะคะ
อืม โอ้หนังสือพี่บัณฑิตนี่จำอ่านเองหรือคุณแม่อ่านให้ฟังครับ
สองอย่างครับ
อ่านเองด้วยใช่ไหม
ครับ
ได้ยินว่าเอามาอ่านหลายรอบเลยจะมีในรถคุณแม่เลย
ครับประจำการติดรถ
อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
มีครับแต่ว่าก็หลายครั้งอยู่ค่ะตอนอ่านอยู่ถึงบ้านเผลอหยิบติดมือกลับบ้าน
เออ อืมชอบเล่มไหนมากที่สุดอ่ะ
ให้พูดถึงยากค่ะคือมันดีมันดีเหมือนกันหมดเลยก็ชอบหมดอะค่ะ
อืม <laughs> คือต้องบอกว่าหนังสือพี่บัณฑิตเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันประสบความสำเร็จในรูปลักษณ์ด้วยอ่ะเด็กถึงชอบใช่ไหมคะคือทำไมจำถึงให้บอกความแตกต่างหน่อยอะค่ะว่าหนังสืออื่นๆที่จำอ่านกับหนังสือพี่บัณฑิตเนี่ย คือของพี่บัณฑิตมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีลักษณะเด่นอะไรอ่ะ ทำไมเด็กถึงแบบชอบเด็กแบบจำเนี่ยชอบอ่าน
ก็เอาจริงที่ผมชอบอ่านด้วยก็อาจจะไม่ได้ด้วยตัวเองส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่งก็คือคุณแม่ค่ะที่เขาก็ชอบ
อืม
อ่านให้ฟังแล้ว คือจะเรียกไงคุณแม่เติมเอฟเฟกต์แบบที่ผมชอบอะไรประมาณนี้
อ๋อ <laughs> คือเวลาแม่เล่าแม่จะมีอารมณ์ด้วยใช่ไหมนี่ต้องเอาคุณแม่มาสัมภาษณ์แล้วนะเนี่ย <laughs> มันจะสนุกมากกว่าเราอ่านเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ก็คือมันเกี่ยวไหมครับว่ามันตัวหนังสือใหญ่มันรูปเยอะมันสีสวยอะไรอย่างนี้มีส่วนไหม
ก็มีส่วนมากเหมือนกันฮะที่ผมชอบใส่ก็คือมันจะเป็นข้อคิดที่แต่ละตอนเนี่ยมันจะเจาะจงไปที่อันนั้นเลยแล้วก็อาจจะมีตัวอย่างด้วยแล้วก็แต่ละหน้าก็มีตัวหนังสือไม่มากอ่านไม่ยากอะฮะแล้วก็
อืม
มันสรุปเลยมันไม่ได้ อ้อมค้อมอะไรเลย
อืมนะคะสำหรับใครที่จะเขียนหนังสือนะคะต้องฟัง <laughs> ถ้าเด็กชอบนี่คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะแสดงว่ามันเข้าใจง่ายทั้งที่มันเป็นเรื่องยากเนาะ เดี๋ยวอยากให้จำสุดท้ายนะคะฝากไว้นิดนึงครับว่าทำไมเราต้องอ่านหนังสือด้วยอ่ะ
หนังสือให้ได้ทุกอย่างค่ะให้ความสนุกให้ความรู้ให้ความคิดหรืออาจจะรวมถึงการเปลี่ยนชีวิตโดยการอ่านหนังสือแค่หน้าเดียวถ้าเกิดมันเข้าไปตรงจุดถูกกับสถานการณ์ของคุณครับ
โอ้โหโอเคค่ะ <laughs>